สวัสดีค่ะ beejapanbb ค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปซื้อข้าวกล่องกันค่ะ เห็นเขาว่ามีขายข้าวผัดกะเพราของไทยค่ะ ร้านฮอตโตมอตโตนะคะ เป็นร้านที่ขายเบนโตะหรือข้าวกล่องโดยเฉพาะเลยค่ะ นี่ค่ะเมนูใหม่ของเดือนเมษายนนะคะ ข้าวผัดกะเพรา 170 บาทค่ะ ก็สั่งข้าวผัดกะเพรา1กล่องกับข้าวไก่ทอด1กล่องค่ะ รวมแล้ว 315 บาทค่ะ ในร้านก็จะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ สั่งแล้วก็รอรับกลับไปกินที่บ้านเลยค่ะ
お待ちのお客様お待たせいたしました。カプカラとガパオです。ありがとうございます。
อันนี้นะคะเป็นข้าวไก่คาราเกะของป้าป่าค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ข้าวผัดกะเพราของบีเอง จะลองมาชิมค่ะว่าอร่อยจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ อุ๊ย เขามีน้ำปลาพริกมาให้ด้วยอ่ะ อันนี้ค่ะเขียนว่าน้ำปลาพริกนะคะ น้ำปลารสพริก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นซีซ่าเอาไว้ราดสลัดค่ะ อันนี้มีใส่พริกหยวกด้วยนะคะ ประมาณว่าเขาอาจจะให้แบบมีสีสัน รสชาติยังไม่มั่นใจ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยก็กลิ่นกะเพราอยู่นะคะ น่าอร่อยใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวต้องลองก่อนนะคะ ลองใส่น้ำ เขาเขียนว่าน้ำปลาพริกไม่รู้ออกมาเป็นยังไงนะคะ น้ำปลาสุดๆค่ะ ไม่เห็นมีพริกเลย แต่ว่าน้ำปลารสพริก สงสัยจะแบบมีผสมพริกอยู่ในนี้ เขามีช้อนมาให้ด้วยนะคะ รสชาติเข้มข้นค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ด ก็รสชาติสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นน่าจะกินแล้วอร่อยค่ะ ก็ผ่านอยู่ค่ะ ผ่าน สั่งมากินได้ค่ะ คือเขามีมะนาวให้มาด้วยนะคะ คือไม่รู้ว่าจะแบบเอามะนาวมากินกับอะไรหรือ ไข่แดงแบบก็ ไม่ได้เป็นแบบไม่ค่อยสุกนะคะ สุกโอเคอยู่ค่ะ
สรุปนะคะ ก็เป็นรสชาติผัดกะเพราอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อร่อยเหมือนร้านอาหารตามสั่งที่ไทยนะคะ เป็นรสชาติแบบน่าจะเพื่อคนญี่ปุ่นค่ะ แต่ก็สะดวกนะคะ หาซื้อได้ง่ายค่ะสำหรับแบบถ้าเราขี้เกียจทำเราก็ไปซื้อที่ร้านฮอตโตโมโตะมาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน